สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเน็ตเพชรยนต์นะครับ เหมือนเดิมนะ วันนี้มีสีเทาหล่อๆคันนี้มานำเสนอนะครับ เป็น Toyota Camry นะครับโฉมปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมราคาเสนอขายอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่น บาทถ้วนนะครับ คันนี้เป็น Toyota Camry นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะ เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ จี นะครับ รุ่นท็อปเลยนะครับ เป็นสีเทาควันบุหรี่อย่างนี้นะครับ สวยมากๆครับคันนี้นะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังรออยู่นะครับ รถเพิ่งเข้ามานะครับ รถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยคันนี้นะครับ ตัวกันชนด้านหน้าเนี่ยเป็นตัวแบบ minor change แล้วนะครับ สวยมากนะครับ ตัวกระจังหน้าเปลี่ยนใหม่ กันชนหน้าด้านล่างเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นกันชนหน้าแบบ minor change ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ไฟตัดหมอกอยู่ด้านล่างนะครับ พร้อมเส้นโครเมียมครอบไฟตัดหมอกไว้เดินเป็นเส้นยาวแบบนี้เลยนะครับ สวยจริงๆนะครับสำหรับ Toyota Camry คันนี้นะ รถเพิ่งเข้ามานะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะ นี่นะครับ ตรงไฟตัดหมอกนะ สวยมากนะครับ กระจังหน้าเปลี่ยนใหม่นะครับ โลโก้ Toyota อยู่ครบนะครับ พร้อมคิ้วตรงฝากระโปรงนะ คิ้วเป็นโครเมียมนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ ดวงหลักนะครับ ไฟสูงเป็นหลอด multi นะครับ พร้อมไฟ แอล อี ดี และไฟเลี้ยวฝังมาด้านในนะครับ โคมใสๆแบบนี้เลยนะครับ รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับสำหรับ Toyota Camry คันนี้นะ เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ จี ตัวท็อปนะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ตกใจหมด สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ เดี๋ยวให้ดูรอบๆคันนะ คันนี้นะครับ ตรงล้อนะครับ จะเป็นล้อแม็กอลลอยแท้เดิมโรงงานนะครับ เป็นยางอีโคเปียนะ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ เป็นยางของ Bridgestone นะครับ เป็นดิสเบรก เป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อนะครับ คันนี้นะครับ รถอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ โลโก้ บี วี ที ไอ อยู่ครบนะครับ นี่นะครับ บี วี ที ไอ ไอ ดับเบิลยู นะครับ ตัวกระจกเป็นกระจกพับไฟฟ้านะครับ มีไฟเลี้ยวฝังมาด้านในนะ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้พร้อมไฟเลี้ยวเลย ฟิล์มด้านหน้า สี่สิบ นะครับ ด้านข้าง หกสิบ นะ พร้อมคิ้วขอบประตูนะครับ ยาวไปถึงด้านหลังเลยนะครับ คันนี้นะ ตัวมือเปิดเป็นโครเมียมนะครับ ตัวสีเป็นสีแท้เดิมโรงงานนะครับ นี่นะครับ เป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อนะ เป็นยางอีโคเปียนะครับ ของ Bridgestone นะครับ รถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับ รถที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ รับประกันเลยนะครับ มีบริการหลังการขายให้นะครับ รถคันนี้อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ เพิ่งเข้ามานะครับ เป็นสีเทาควันบุหรี่นะครับ เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ จี นะครับ ราคา หกแสนเก้าหมื่น เท่านั้นนะ รถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ท่านใดหาอยู่นะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ รีบๆเลยนะ ตอนนี้มีคันเดียวนะครับ ตอนนี้สำหรับสีนี้นะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังคันนี้นะครับ ตรงไฟท้ายนะครับ จะเป็น แอล อี ดี นะครับ พร้อมคาดโครเมียม โลโก้ Camry โลโก้ สองจุดศูนย์ จี นะครับ แล้วก็ระบบ ดี โฟร์ เอส นะครับ สวยมากๆนะครับ ด้านล่างนะครับ จะมีไฟทับทิมนะครับ พร้อมปลายท่อ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับ มี diffuser เล็กๆ สีดำด้านอยู่ด้านล่างนะครับ พร้อม Sensor นะครับ ด้านหลังนะครับ เป็น Sensor ถอยเนาะ สวยมากนะครับ คันนี้นะครับ เป็นโฉมปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ รถอยู่ในสภาพสมบูรณ์มากนะครับ ดูนะครับ ไฟท้ายนะครับ เป็นโคมแท้เดิมโรงงานแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีแตกนะครับ สีแท้เดิมนะครับ ขอบสันประตูต่างๆ ยาวตรงไปถึงด้านหน้านะครับ รถไม่มีเคาะไม่มีทำสีนะครับ รถใหม่นะครับ ผมบอกเลยนะครับ ราคาถูกมากๆนะครับ เพียง หกแสนเก้าหมื่น เท่านั้นนะ เป็นรถสไตล์ผู้บริหารนะครับ ต้องบอกเลยว่า Camry เนี่ยช่วงล่างนี่หนึบมากๆนะครับ สมรรถนะสูงสุดๆนะครับ ตรงนี้เป็นไฟเบรกดวงที่สามนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูด้านในนิดนึงนะ คันนี้นะครับ ตัวกระจกก็เป็นกระจกแท้ Toyota นะครับ เหมือนเดิมนะ ทั้งสองบานนะครับ นี่นะครับ เป็นกระจก Toyota เลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านในนะครับ โหหรูหรามากครับคันนี้นะ จะเริ่มจากแผงประตูนะครับ เป็นสีเบจนะครับ สลับสีดำนะครับ ทำให้ภายในดูกว้างมากๆนะครับ ถ้าเป็นภายในสีนี้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะครับ แล้วก็ปรับกระจกนะครับ ทั้งสี่บานนะครับ ตรงนี้เป็นมือเปิดเป็นสีโครเมียมนะครับ พร้อม Memory เบาะนะครับ มีหนึ่ง สองนะครับ เราสามารถ set up ได้นะครับ ก็คือเขาจะบันทึกเขาจะจดจำนะครับ ลักษณะการนั่งของผู้ขับขี่นะครับ เราสามารถบันทึกได้สองแบบนะครับ คันนี้นะครับ ด้านในนะเป็นคอนโซลสีดำนะครับ ด้านบนเป็นสีดำสลับลายไม้นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะ รถเพิ่งเข้ามานะครับสำหรับ Toyota Camry คันนี้นะ สองจุดศูนย์ จี นะครับ เป็นปุ่ม Engine Start นะครับ ปุ่มโอ้โห ปุ่ม control เยอะมากครับ รถคันนี้นะ มีเดี๋ยวผมจะยิบย่อยให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวให้ดูรวมๆก่อนเนาะ คันนี้เบาะนะครับ เป็นสีเบจนะครับ เป็นหนังไฟฟ้านะครับ คู่หน้านะครับ เบาะคนนั่งก็ปรับไฟฟ้านะ ตัวเบาะอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ ฟูๆแบบนี้เลย รถเพิ่งเข้ามาใหม่สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวเบาะปรับไฟฟ้านะครับ สวยมากคันนี้นะครับ เป็นพวงมาลัยหนังนะครับ สี่ก้านนะครับ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ มาพร้อมระบบ Cruise Control นะครับ ตัวเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ ซี วี ที แล้วนะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ ขับทางไกลสบายมากนะครับสำหรับรถคันนี้นะ สวยจริงๆนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับสำหรับ Toyota Camry นะครับ เดี๋ยวให้ดูปุ่มนี่นะครับ เยอะมาก จะมีปุ่มพับกระจกไฟฟ้านะครับ ปุ่มปิด Traction Control นะครับ ปุ่ม Engine Start นะครับ ปุ่มไฟเตือนขณะเร่งแซงนะครับ บางทีมีรถอยู่ในจุดที่เราลับตามองไม่เห็นนะครับ แล้วก็มีปุ่มถอยจอดนะครับ จะมีไฟเตือนตรงนี้นะครับ ช่องแอร์จะครอบด้วยลายไม้แบบนี้เลยนะครับ สวยมากคันนี้นะครับ ดูนะครับ การใช้งานนะครับ ปุ่ม มัลติฟังก์ชันบนพวงมาลัยนะครับ ผ่านการใช้งานน้อยมากๆนะครับ ดูตัว อ่า Cruise Control ดีครับ ยังครอบไว้อยู่เลย ผมบอกแล้วนะครับ รถที่นี่นะครับ ใหม่ทุกคันนะครับ สวยมากคันนี้นะครับ เรือนไมล์เป็นเรือนไมล์แท้เดิมโรงงานนะครับ มีแอร์แบ็กทั้งหมด ห้า ใบนะครับ ตัววิทยุเป็นวิทยุแท้เดิมโรงงานนะครับ ตัวแอร์เป็นระบบออโต้นะครับ พร้อมไฟเตือนแบบว่าคาด belt นะครับ เตือนผู้นั่งขับขี่นะครับ ตรงคอนโซลตรงกลางนี่หรูมากๆนะครับ ปุ่มต่างๆนะครับ ยังไม่มีรอยถลอกผ่านการใช้งานน้อยมากๆนะครับ เป็นลายไม้ทั้งหมดนะ ดูเอ่อพวกช่องเก็บของของเขานะครับ แบบเรียบร้อยนะครับ เป็น power outlet แล้วก็ ยู เอส บี นะครับ แบบหล่อมากนะ ใช้งานได้จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นลายไม้แบบนี้เลยนะครับ สวยมากครับคันนี้นะ สำหรับท่านใดที่มองหาอยู่นะครับ รีบตัดสินใจเลยนะครับ มีคันเดียวนะครับสำหรับ Toyota Camry คันนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านในนะครับ ด้านในของคันนี้ก็เป็นสีเบจนะครับ สะอาดมากๆนะครับ ด้านหลังจะมีช่องปรับอากาศมาให้นะครับ สวยจริงๆนะครับ ภายในกว้างมากๆนะครับ สไตล์ Vip เลยนะครับ เป็น Toyota Camry 2.0G ที่น่าใช้นะครับ ราคาเพียงเจ็ด อ่า ราคาเพียง หกแสนเก้าหมื่น นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาที่ผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ เนสเพชรยนต์นะครับ นี่ตรงประตูด้านหลังก็มีม่านนะครับ นี่มีม่านนะครับ แล้วก็ม่านหลังก็ปรับอัตโนมัตินะครับ ม่านหลังก็คือเวลาเข้าเกียร์ถอยหลังปุ๊บม่านหลังก็จะขึ้นเองนะครับสำหรับ Toyota Camry นะครับ คันนี้เป็นโฉมปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ราคาเพียง หกแสนเก้าหมื่น เท่านั้นนะครับ เป็น Toyota Camry แบบ Minor Change หล่อๆ คันนี้เลยนะครับ สีเทาควันบุหรี่นะ ท่านใดสนใจก็ติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ เนสเพชรยนต์นะครับ ผมฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะนำเสนออีกหนึ่งคันนะครับ ผมฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ